สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่า inter fan เออไม่ใช่ inter fan แล้วนะ อันนี้เป็นแม่จีนจริงๆ อันนี้ในโซเชียลจีน เขาเห็นแล้ว เห็นอะไรเอ มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งก็คืองานสมุยครั้งนี้นับได้ว่า โอ้โห มันก็มีหลากหลายช็อตเนอะ แล้วแต่กล้องก็คือไปกันทั้งหมด เท่าที่เห็นก็คือหกคนใช่ป่ะ ใช่ไหม แล้วก็แต่ละกล้องอ่ะ กล้องของแต่ละคนอ่ะ เขาก็จะมีเอาคลิปอะไรที่เขาถ่ายได้ เอาภาพอะไรที่แบบกล้องแต่ละคนเอามาถ่ายได้ มือถือแต่ละคนถ่ายได้ แล้วก็มาลงมาอัพในโซเชียลอะไรใดๆต่างๆ แต่ที่เป็นที่ฮือฮากันในโซเชียลจีนตอนนี้ก็คือคลิปนี้ค่ะ ก็คือมัมดิว เราคนไทยเราดูแป๊บเดียวเราก็รู้ว่าเป็นมัมดิวกับน้องออมใช่ไหม โอ้โห เล่นกันแบบนิดหนม หลายคนบอกเห็นแวบแรก แม่จีบอกตกใจ นึกว่าหลิงออม ก็บอกโอ้ คือแบบไม่ทันดูดีๆไง น้องออมอะเห็นหน้าชัดๆ แต่ไม่ทันพินิจพิจารณาให้ดี เพราะว่าเป็นนั่นมัมดิวนะเว้ยเฮ้ย นะคะ นั่นมัมดิวนะเว้ยเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูไล่ๆดูกันว่าเขาว่ายังไง เขาตื่นเต้น เขาฮา เขาขำ อะไรอย่างเงี้ยนะ กับเราแค่ไหนกับคลิปนี้นะคะ อ่ะ มาดูกันหน่อย มาดูกันหน่อย เนี่ย คอมเมนต์แรกบอกว่า โอ้โห นึกว่าเป็นหลิงหลิงซะงั้นน่ะ ถ้าเป็นหลิงหลิงละ โอ้โห สะใจแบบว่า โคตรสะใจ โคตรดีใจเลย อะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะ ถ้าเป็นหลิงหลิงนะ เป็นมัมดิวเป็นหลิงหลิงนะ แล้วได้ ได้ท่าแอคอย่างนี้นะ เขาบอก โอ้โห ดีใจจนจะบ้า อะไรอย่างเงี้ย นะคะ เขาบอก อื้อหือ ถ้าเป็นหลิงหลิงละ โอ้โห นะ แม่จะโว้ย อะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะแปลเป็นไทยอะนะคะ บอก เธอ แต่คนที่น้องออมกอดนะไม่ใช่หลิงหลิงนะเธอ นะคะ ก็คือกลัวบางคนเดี๋ยวแบบมาใช่ไหม ดูไม่ดีแล้วก็มาบอกหลิงหลิงก็ออมอะไรอย่างเงี้ย ทำท่านี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เออ แต่ทำกับผู้ใหญ่อะไม่เป็นไรหรอก เอ้า เอ๊ะ หรอ ก็หมายถึงแบบว่า เออ เอ็นดูกันนะคะ เอ็นดูกันเล่นกันสักขนาดนี้ สนิทกันขนาดไหนล่ะ คิดดูนะคะ ฉันว่าฉันดูแล้วดูอีกดูแล้วดูเล่า ฉันว่ามีคนแอบมองอยู่คนหนึ่งนะ ใครอะ แล้วเขาก็วงมา ขออนุญาตนะคะ เออ เนี่ยภาพเนี้ยค่ะ จริงๆจริงๆแต่ว่า เออใดๆโซเชียลแต่ละที่ก็จะเป็นเหมือนกันเนอะบางทีเราไม่ได้ดู เอ่อ ตรงข้างหน้าที่แต่ละกล้องเขาถ่ายแล้วเขาต้องการโฟกัสให้เราดูข้างหน้าแต่เราชอบมองบริวารคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเห็นแบบหน้าเผลอๆอะไรอย่างนี้เผลอๆบ้างอันนี้เขาก็มองเหมือนกันว่า ฉันว่ามีคนแอบดูอยู่นะ อะไรอย่างเงี้ย บอกเธอไม่ใช่แค่คนเดียวหรอก มีอยู่เนี่ยข้างหลังมากมายเลยมีคนเยอะแยะมองอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะแต่ละคนก็คือหัวเราะอะไรอย่างเงี้ย นะเขาบอกว่าโอ้โห นับว่าแบบทำให้คนแบบว่าเป็นจุดสนใจมากๆเลยกับคนแถวนั้นคงจะแบบเฮ้ยอะไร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 ตรงชายหาดเลยเหรออะไรอะไรอะไรนะ บอกอืมแน่ใจเหรอว่ามีแค่คนเดียวที่มองอยู่น่ะนะโอ้โหเธอเธอมองดีๆนะข้างหลังอ่ะอีกเพียบเป็นแถวเลย ก็คือมีคนเขาเรียกได้ว่ามีนักท่องเที่ยวคนอื่นอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ฉันแค่สงสัยว่าใครนะเป็นคนถ่ายรูปนี้น่ะ จะเป็น แม่ก้อยป่ะหรือว่าหลิงหลิงหรือว่าใครกันแน่นะฉันคิดไม่ตกเลยประเด็นเนี้ย นะคะข้างหลังนะเบื้องหน้าภาพที่เราเห็นน่ะข้างหลังมันมีคนอยู่หลังกล้องอยู่เนาะ คิดว่าใครคะเดาว่าใคร แม่ก้อยป่ะ ใครเอามาลงคุณดิวเอามาลงก็ต้องใช้กล้องคุณดิวคนที่จะใช้กล้องคุณดิวได้ก็คือคุณเชอรี่ อ่าเป็นไงเป็นไงเอวิเคราะห์ได้นี่ป่ะ ใช่ไหม ก็คือใครที่จะก็คุณดิวอันนี้คุณดิวเอามาลงป่ะใช่คุณดิวป่ะเอจะไม่ผิดคือคุณดิวเอาคลิปนี้มาลงป่ะ แล้วคนที่เอามาลงก็คือถ้าใช้ถ้าเป็นคุณดิวเอามาลงจริงๆนะเอว่าเบื้องหลังกล้องก็คือคุณเชอรี่เพราะว่าคนที่จะได้จับได้ถือได้อะไรกล้องคุณดิวน่ะคือมีคุณเชอรี่นี่แหละนะคะเป็นงานสันนิษฐานเนาะ ใช่ไหมเอจะไม่ผิดใช่ไหมว่าเป็นคุณดิวเอามาลงเนาะ ไหนอันนี้บอกว่า โอ้โหความสนิทสนมระหว่างเจ้านายผู้บอกกับนะ เด็กในบริษัทคือแบบโอ้โห คืองานนี้เขาชื่นชมคุณดิวว่าแบบเป็นผู้บอที่ติดดินจริงๆคือไม่ถือเนื้อถือตัวเลยเล่นแบบคลุกกันเลยอะว่างั้นเถอะแบบโอ้โห คุกเข่าตีเขาเรียกอะไรคุกเข่าตีโมงเหรอ เอ <laughs> ชอบเหลือเกินสมบัติสำนวนเนี้ยกลับมาอีกแล้วกับท่านแล้วพูดไม่เคยถูกเลยนะอ่ะใครนึกออกก็มามาช่วยเอหน่อยละกันคุกเข่าตีโมงหรือตีโป่งเออนั่นแหละแบบประมาณว่า คลุกเล่นกันจนแบบโอ้โหขนาดเนี้ยคือเป็นผู้บริหารที่ไม่ถือเนื้อถือตัวเลยเป็นกันเองกับนะพนักงานมากๆอืม ไหน อะไรอ่ะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ หลายคนเขาชอบโมเมนต์อย่างนี้นะ เพราะว่า เอว่าที่เมืองจีนหายากนะ ไม่มีอย่างนี้หรอกนะคะ ที่ผู้บอจะสนิทกันจนแบบล้มทับกันเลย แบบเล่นแบบถึงเนื้อถึงตัวอะไรขนาดนี้เนาะ ไหน เขาบอกว่าในขณะที่สองคนนี้กำลังเล่นกันอย่างหนุกหนานนะคะ กับมีอยู่คนคนหนึ่งอ่ะ นะ ไหนไหนไหน เดี๋ยวขอเอดูแป๊บหนึ่งนะ อืม เขาบอกว่าโมเมนต์นี้ประมาณว่าสองคนเนี่ยก็คือมัมดิวกับน้องออมน่ะเล่นกันจนแบบไม่รู้เล่นอะไรกันน่ะ จนคุณดิวอายเขินอะไรสักอย่างก็เลยล้มทับน้องออมแบบประมาณว่าปกปิดความอายอะไรอย่างเงี้ย ให้เขาเขาเดาเหตุการณ์นะ ก็เลยใช้วิธีทับน้องออมซะเลย ดูสิมันก็เลยออกมาเป็นเนี่ยคลิปนี้ อันนี้เขาเขาคิดว่าอย่างนั้นนะ อืม เขาบอกเว้ยอันนี้ อันนี้พูดให้นี่เขาบอกว่า เธอมันต้องเป็นคู่จริงกันเท่านั้นแหละ ถึงจะเขินอายอ่ะ แล้วมันจะเขินอายทำไมถ้าไม่ได้เป็นคู่จริงกัน เข้าใจปะ เขาบอกว่าไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่อย่างที่เธอเดาหรอก ถ้าเอสรุปให้นะ ก็คือว่าเขาบอกว่าคุณมัมดิวอ่ะต้องอายน้องออมอะไรสักอย่าง ก็เลยใช้วิธีทับลงไปตรงตัวน้องออมเพื่อปกปิดความอายนั้น แก้เขิน เออ ถ้าพูดง่ายๆ แก้เขิน อีกคอมเมนต์มาบอกไม่น่าใช่นะ ต้องเป็นคู่จริงกันเท่านั้นสิ มันถึงจะมีเรื่องให้เขินอายกันอ่ะ แต่เขาบอกว่า แล้วเนี่ยนะ เป็นคู่จริงกันซะที่ไหนล่ะ จะมาอายทำไมถ้าเป็นไม่ได้เป็นคู่จริงกันอ่ะ มันเป็นคล้ายๆความสัมพันธ์น้องออมกับคุณดิวอ่ะ เป็นเหมือนแบบรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย ผู้อาวุโสกว่าอะไรกับเด็กกว่าอย่างงี้นะ เออ มันไม่ใช่ออกแนวแบบว่ามาเขินมาอายอะไรกัน โอ้ นะ เขินอายมันจะใช้กับ ส่วนมากเขานึกว่ามันจะต้องใช้กับแบบความสัมพันธ์ที่เป็นแบบคู่กันอะ เข้าใจปะ เออ แต่เนี่ยความสัมพันธ์เขารู้ว่าเหมือนแบบรุ่นพี่รุ่นน้อง ผู้บริหารกับลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย นะ อืม อ๋อ เขาบอกว่า แหม ทีกอดกับพี่หลิงล่ะ ไม่เห็นแบบว่าเริงร่าขนาดนี้เลยนะ ตอนกอดกับพี่หลิง จะมาเขินอายอะไรตอนกอดกับพี่หลิงอย่างนี้ไม่ได้นะ แล้วแต่ละคนก็คือหัวเราะ ก็คือแซวน้องนั่นแหละ บอกที่กอดกับพี่หลิงไม่เห็นหัวเราะอะไรอย่างนี้เลย แบบหัวเราะแบบ โอ้โห เห็นฟันสามสิบสองซี่อะไรอย่างเงี้ย แบบอ้าปากกว้างเลยอะไรอย่างเงี้ย ที่กอดกับหลิงหลิงแล้วไม่เห็นแบบร่าเริงอย่างนี้เลยนะน้อง นะ แหมที่กอดกับหลิงหลิงแล้วเขินเขินอายอายไม่ได้นะลูก แม่จีนสอนน้องออมค่ะ แต่ละคนฟังแล้วก็หัวเราะนะ คนนี้บอก โอ้โห โคตรขาวอะ ขาวโอโม่ บอกขาวโอโม่ คือขาวสุดๆ นะ <laughs> เออ นะ คนจีนก็อย่างเงี้ยนะ แต่ละคนก็คือสนใจแตกต่างกันไป ไหน อืม เขาบอกว่าถ้าเปลี่ยนจากมัมดิวเป็น ศูนย์ ศูนย์ เค นะ แม่ว่า แม่จีนบอกแม่ว่า นะ โลกโซเชียลต้องร้อนเป็นไฟ ถ้าไม่ใช่มัมดิวสักคนนะ ถ้าเปลี่ยนจากมัมดิวเป็นพี่หลิงนะ โลกโซเชียลต้องร้อนเป็นไฟ ถามว่าจริงไหม จริง ขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ โหย เอแฟนมีก็ยิ่งกว่านี้ ไม่ ไม่ อันนี้ยิ่งกว่า อันนี้คือนอนจริงๆเลยนะคุณ เข้าใจป่ะ นะ บอกว่าเสียดายจัง ทำไมไม่เป็นหลิงหลิงนะ เออ เขาบอกทำไมไม่ใช่เออร์ตัน เออร์ตันนะ ทำไมไม่ใช่ไข่สองใบก็คือหลิงหลิง ศูนย์ศูนย์ไง ศูนย์ศูนย์เค ลืมกันไปแล้วใช่ป่ะ ทำไมไม่ใช่ไข่สองใบ เขาชอบเรียกพี่หลิง สมญานามว่าไข่สองใบ ก็คือเป็นเลขศูนย์สองอันไง เขาบอกเสียดายอ่ะ ทำไมไม่เป็นหลิงหลิง คือแต่ละคนอยากนะ อยากให้เป็นพี่หลิง เราเล่นกันอย่างนี้แล้วถ่ายออกมาโซเชียลนะคะ เขาบอกว่าถึงน้องสองคนนะ ถ้าเป็นพี่หลิงน้องออมจริงนะ เขากอดกันอย่างนี้นะ เขาก็ไม่ให้พวกเราเห็นหรอก นั่น นะ อีกคนเลยบอกจริงๆมีเหตุผล ใช่ ของพี่หลิงน้องออมอะ ถ้าจะได้โมเมนต์แบบนี้มันมีราคาต้องจ่ายคุณนะคะ คุณต้องจ่ายเงินมาก่อนค่ะ ด้อมม่วงเจ้าความรักทั้งหลาย ถ้าคุณอยากเห็นช็อตนี้ของพี่หลิงน้องออม จ่ายเงินมาก่อนค่ะ เอ้ย หน้าเลือด นายทุนหน้าเลือด ไม่ใช่ ก็พูดถึงไง เขาก็เลยไม่ปล่อยภาพออกมาไงไม่ได้ จะมาแจกบนโลกโซเชียลฟรีๆอย่างนี้ไม่ได้ ของพี่หลิงกับน้องออมถ้าโมเมนต์อย่างนี้ ต้องจ่ายตั๋วเข้าไปดูนะครับ ท่านผู้ชม <laughs> เอก็พูดไป เออ แต่มันจริงนะคุณ ทำไม่ได้ ไม่ได้ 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 นะ อันนี้บอก โอ้โห กอดกันท่านี้เลยเหรอ เขาบอกในที่สุด น้องออมก็ได้ควบคุมตัวบอสเอาไว้ได้แล้วนะคะ อันนี้ไม่รู้จักหรอ แต่เขาเห็นมัมดิวเล่นกับน้องออมอย่างนี้เขาบอกใครอะ น่าหนุก ประมาณไม่รู้จักสองคนนี้ ก็มีคนใหม่เข้ามาเนาะ ในโซเชียลจริงเขาบอกใครอะ น่าหนุก นะ เขาบอกข้างหลังทั้งมัมดิวกับน้องโอมไม่ใช่พวกคนผิวสีหรอ นะคะ เออ อันนี้ก็แบบแต่ละคนก็สนใจแตกต่างกันไปเนาะ ไหนนะ ค่อยๆดูก็จี้ดีนะ เอาจริงๆเราเห็นอย่างนี้เราก็มีความสุขไปด้วยนะ มันฮาๆดีอ่ะ เออ มันไม่ได้หวานเลี่ยนเข้าใจป่ะ แต่แบบมันก็ยังมีช็อตแอบหวานอยู่ที่เราก็พยายามจับสังเกตกันใช่ป่ะ แต่มันใดๆมันก็แฝงไว้ด้วยความตลกด้วยอ่ะ บอกเนี่ยคลิปนี้ตลกมากเลย โคตรตลกเลยอ่ะ เออ นะคะ บอกแจ้งตำรวจเลย นะ แจ้งตำรวจเลย เขาบอกว่า ประมาณว่าน้องออมน่ะ ไม่ได้กำลังจับผิดธัญญาหรอก แต่กำลังจ้องจับผิดเจ้านายอยู่ต่างหาก ประมาณว่าท่านี้เหมือนแบบจับได้แล้วนะ มีอะไรกับเจ้านายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เขาบอกให้ไปแจ้งตำรวจ เขาก็แซวเล่นกันน่ะนะคะ นะ ก็เรียกได้ว่า อ่ะ เป็นโมเมนต์นะคะ ฮาฮาที่มาเสิร์ฟกับเหล่าเจ้าความรักทั้งหลายทั้งไทยและเทศ แล้วก็ได้เสียงฮาจริงๆนะคะ แต่ประเด็นที่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นพี่หลิงนี่โซเชียลต้องลุกเป็นไฟคุณว่าจริงไหม จริงเอไม่เกินคาดหรอกใช่ไหม ใครๆก็หวังช็อตนี้ คือใช่ตรงงานแฟนมีตอะไรใดๆต่างๆ หรืองานอีเวนต์ หรือแม้กระทั่งทรงซีรงซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย น้องก็มีบทอย่างเงี้ยกันเยอะแยะมากมายเลยด้วยซ้ำ แต่ว่าถ้าณสถานการณ์อย่างนี้ที่น้องไปเที่ยวกันเองที่สมุยหรือว่าที่ไหนก็ตามแล้วถ้าน้องเล่นกันขนาดเนี้ย คือมันนอกบทไง มันไม่มีผู้กำกับ มันคือชีวิตจริงเขาแล้วเขาเล่นกันอย่างเงี้ย นั่นก็คือยิ่ง confirm การันตีความสัมพันธ์ของทั้งคู่ไปเลยว่า สนิทกันขั้นไหน เข้าใจป่ะ เพราะว่าถ้าไปดูในงานแฟนมีตนู่นนี่นั่นอะไรมันก็คือเราก็รู้ว่ามันเป็นมันก็มีบางส่วนมันเป็นไปตาม dialogue ใช่ไหมเออแต่ถ้าแบบเออเขาไปเที่ยวกันเองอย่างเงี้ยแล้วมันมี moment นี้หลุดออกมานะโอ้ยโซเชียลร้อนเป็นไฟไม่เกินจริงค่ะนะอ่ะคลิปนี้มาฝากกันขำๆแล้วก็มาดูคอมเมนต์จากทางแม่เจนว่าเขารู้สึกยังไงกับคลิปเหล่านี้ตื่นเต้นไปด้วยฮาไปด้วยแล้วก็เสียดายไปด้วยละคนกันมีหลากหลายความรู้สึกละคนกันไปเอว่าแฟนไทยก็ไม่แพ้กันหรอกนะคะแม่เป็นพี่หลิงหน่อยก็บ่ได้ไม่มีใครคิดหรอกเออ้าวแต่แม่จีนเขาคิดนะแล้วเอคิดว่าไม่มากก็น้อยแหละต้องมีคนไทยคิดอย่างนี้บ้างแหละเนาะอ่ะแต่ใดๆแอบสังเกตป่ะจะเนื่องจากว่ามันมีคำที่แบบแม่ก้อยไปไหมไปไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณคิดว่าแม่ก้อยไม่รู้หรอเอว่าไม่ค่อยเห็นช็อตแม่ก้อยอะไรเท่าไหร่อ่ะแม่ก้อยก็พยายามแบบไม่ถ่ายเพราะว่าคุณว่ามะสงสารแม่ก้อยเนาะโอ้เข้าใจป่ะไม่ได้สงสารยังไงอย่างนั้นเอ็นดูแม่ก้อยออกแนวที่ว่าแม่ก้อยอ่ะที่ไปน่ะคือตอนนี้มันก็แปลกนะมันกลายเป็นแม่ลูกคู่นี้มีเพื่อนกลุ่มเดียวกัน <laughs> หมายถึงแม่ก้อยกับน้องออมอ่ะคุณอย่าว่าแม่ก้อยคือคือความเป็นสถานะความเป็นแม่ลูกน่ะมันตัดกันไม่ได้หรอกก็คือยังไงแม่ก็คือแม่ลูกก็คือลูกก็แม่ลูกเนาะโดยปกติทั่วไปแม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยพอแม่ไปลูกไปแม่ไปกับลูกอะไรอย่างเงี้ยมันก็แลดูเหมือนไปดูแลไปห่วงใยไปเอาใจใส่ไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่กับแม่ก้อยกับน้องออมอ่ะเอเชื่อว่าเท่าที่ฟังจากสัมภาษณ์แม่ก้อยเลี้ยงน้องออมมาเหมือนเพื่อนอ่ะเออเลี้ยงดูเหมือนเพื่อนคนหนึ่งอ่ะแบบออกแนวเพื่อนไม่ได้แบบแม่อะไรเท่าไหร่ก็คือเป็นบทบาทแม่ก็คือก็ guideline น้องอ่ะแต่น้องจะทำไม่ทำก็อยู่ที่น้องก็คือออกแนวเพื่อนแล้วไปไปมาแม่ลูกคู่นี้มีเพื่อนอยู่กลุ่มเดียวกันเออให้คิดซะอย่างนี้ดีกว่ามะแม่ลูกคู่นี้ไปไปมาเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันเลยอ่ะก็เลยมา hang out กันอ่ะเออใช้คำนี้ดีกว่ามาเที่ยวกันแบบสาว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 อะไรอย่างเงี้ยอย่าไปคิดว่าแม่ แม่ก้อยมาแบบโอ้ยมาเป็นกขคอะไรอย่างเงี้ยแม่ก้อย เอคิดว่าแม่ก้อยผ่านโลกมาเยอะแล้วแม่ก้อยอ่ะก็น่าจะเข้าใจทางโซเชียลแหละ และแม่ก้อยก็รู้อ่ะก็เลยไม่ค่อยมีรูปอะไรออกมาเท่าไหร่เกี่ยวกับแม่ก้อยไปอยู่กับกลุ่มนี้อยู่กับลูกสาวอะไรไม่ค่อยมีเห็นป่ะกันข้อครหาด้วยถามว่ามีถ่ายกับน้องออมไหมมีอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็ไม่เอาลงโซเชียลเพราะเดี๋ยวแบบจะยิ่งไปกระพือกับคนที่แบบ ไม่ค่อยชอบใจที่แม่ก้อยไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากให้รู้ว่าเอเข้าใจว่านะตอนนี้แม่ลูกคู่นี้เขามีเพื่อนกลุ่มเดียวกันค่ะอืม มันมันมันแปลกนะเออแต่มันเกิดขึ้นได้นะถ้าดูไปอ่ะ แม่ลูกคู่นี้แม่ก้อยกับน้องออมไปไปมากลายมีเพื่อนกลุ่มเดียวกันแล้วก็ไปแฮงเอาท์กันโอเคป่ะไม่ได้ไปควบคุมเป็นแบบแม่ลูกอะไรขนาดนั้นหรอกนะแม่ก้อยปล่อยมากนะอืมเอว่านะอย่างมากก็นอนห้องเดียวกับน้องออมแต่แบบเวลาไปทำกิจกรรมอะไรแม่ก้อยก็ไปอะไรของแม่ก้อยอ่ะเออแม่ก้อยไม่ใช่สไตล์ติดลูกจ๋า อะไรอย่างนั้นนะเอว่าแม่ก้อยค่อนข้างเข้าใจโลกพอสมควรเลย อืมเข้าใจป่ะเข้าใจว่าโลกสังคมยุคนี้มันเป็นยังไงแล้วเอก็เชื่อว่าคนอย่างแม่ก้อยเขาก็มีกิจกรรมอะไรของเขาทำอ่ะ เออไม่จำเป็นว่าเออเข้าใจป่ะแบบผู้ปกครองบางคนจะมีความติดลูกจ๋าโดยเฉพาะคนเป็นแม่ ใช่ไหมจะติดลูกจ๋าแบบโอ๊ยลูกไปสนิทกับเพื่อนแม่เหงาจังอะไรแม่ไม่มีอะไรทำแม่ติดลูกอะไรอย่างเงี้ยพอลูกเริ่มโตเป็นวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่เขามีวงสังคมของเขาแล้วแม่จะทำใจไม่ได้เพราะว่าแม่ไม่ค่อยมีกิจกรรมของตัวเองแต่แม่ก้อยเอว่าแม่ก้อยค่อนข้างเข้าใจโลกพอสมควรนะคะยังอยากให้น้องออมแบบไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเลยใช่ไหมแต่เราก็ไม่รู้นะ สัมภาษณ์อะแม่ก้อยบอกอย่างนั้นอยากให้น้องออมไปเที่ยวกับเพื่อนบ้างข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอน้องออมไปจริงอะแม่ก้อยก็อดเป็นห่วงไม่ได้แหละลูกสาวคนเดียวเนาะแต่ว่าเอเข้าใจว่าแม่ก้อยไม่ได้ไปตามติดชีวิตน้องออมอะไรขนาดนั้นหรอกนะคะแล้วก็เพื่อกันข้อครหาอะไรใดๆก็เลยแบบไม่ค่อยลงรูปอะไรกับน้องด้วยนะคะเพราะว่ามันเริ่มมีกระแสว่าแบบ โอ๊ยแม่ก้อยไปไหมอะทุกงานเลยตัวติดสนิทแนบกับน้องอะไรอย่างเงี้ยก็ ไปไปมาๆความสัมพันธ์แม่ลูกคู่นี้อย่างที่เอบอกเอเข้าใจว่าเขามีเพื่อนกลุ่มเดียวกันไปแล้ว <laughs> นะมันเป็นไป มันไม่ค่อยเจอนะแต่มันก็เป็นไปแล้วกับเนี่ยแม่ก้อยกับน้องออมมีเพื่อนกลุ่มเดียวกัน นะคะเอเข้าใจว่าอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นก็ ก็ตอนแรกดูๆก็เออเอ็นดูแม่ก้อยเหมือนกันแม่ก้อยจะคอยเป็นตากล้องถ่ายรูปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่โอเคก็มีรูปแม่ก้อยเหมือนกันแต่ก็แบบ เนาะแต่ก็พยายามน้อยๆเพราะว่า ลดข้อครหานู่นนี่นั่นด้วยเนาะให้แม่ก้อยได้ไปแฮงเอาท์กับเพื่อนมั่งเขาไปกลุ่มเพื่อนเขาไปในฐานะเพื่อนกันเพื่อนกัน นะไม่ได้ไปควบคุมอะไรอย่างนั้นหรอกนะจ๊ะเอคิดว่างั้นนะ <laughs> โอเคนะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ใครคิดเห็นว่าไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ